ขอต้อนรับสโมสรฟุตบอลสงขลายูไนเต็ดและสโมสรฟุตบอลเชียงใหม่
ที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ เอฟ ซี ลงเตะนัดที่ ยี่สิบสอง ของฤดูกาลนะครับต้อนรับการมาเยือนของวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ดนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี วันนี้ สิบเอ็ด คนแรกไม่มีธีรพงษ์ดีหำแหที่ติดโทษแบนนะครับแล้วก็หวังจะล้างแค้นจากที่นัดแรกไปแพ้ที่นาทวีมา สามหนึ่ง เกมนี้ก็ต้องเต็มที่นะครับแม้ว่าจะ ล้ามาจากการเล่นถึงต่อเวลากับชลบุรีมาในบอลถ้วยนะครับ สงขลาถือว่าได้สดกว่านะครับได้พักมาเต็มๆโอกาสของทีมเยือนทักทายก่อนนะครับจากชิมารุคิเซ่นะครับยิงแต่ว่าไปเข้ามือเฉลิมเกียรติสมบัติปัดครับ กองหน้าจอมเก่านะครับของทีมเยือน เชียงใหม่ก็ได้ลุ้นเหมือนกันจากจังหวะนี้นะครับเวเลตันบรูโน่ลากเข้ามานะครับหาจังหวะก่อนที่จะไหลมาลูกนี้คิมฮโยจินแปนั่นๆโอ้โหดู ยิงติดไซก้อยออกหลังไปอย่างน่าเสียดายครับว่า ลูกเกมก็น่าจะอึดอัดเหมือนกันนะครับเชียงใหม่ต้องแก้เกมนะครับตอนนี้ ใหม่ครั้งครับเชียงใหม่เยนดิกรุยทำชิ่งมาคิมฮโยจินจะกระดกข้ามแล้วโดนปัดเอาไว้ได้ครับโอ้โหนิพนธ์นินจันทร์นะฮะลูกนี้ถือว่าเป็น super save เลยครับในช่วงท้ายครึ่งแรก ยังไม่นำนะครับคิมฮโยจินนี่มีโอกาสสองครั้งแล้ว โอกาสก็มีหลายครั้งนะครับเชียงใหม่แต่ว่ายังขัดขัดเกินเกินนะครับในครึ่งแรกก็เลยยังเสมอกันอยู่นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเชียงใหม่วันนี้ถือว่ากดดันพอสมควรครับ มาดูกันต่อในครึ่งหลังนะครับโอกาสของทีมเยือนทักทายก่อนนะครับจังหวะนี้ ไหลมาแล้วครับแล้วก็เป็นเดียโก้ลิมาลองยิงแต่ว่าหลุดกรอบออกหลังไปนะครับมานี่เพิ่งย้ายมาในเลกสองนะครับเดียโก้ลิมานะครับแนวรุกชาวบราซิลครับ วิลิวิทลิซีบูนะฮะลงมาเสริมเกมทางริมเส้นให้กับเชียงใหม่นะครับแล้วก็ถือว่าได้ผลเหมือนกันครับขึ้นมาทางขวาลูกนี้เปิดอัดเข้ามาทีมเยือนสกัดเกือบเข้าประตูตัวเองครับโอ้โหลูกนี้เกือบไปครับเชียงใหม่เกือบนำ ใหม่ครั้งครับเชียงใหม่คริสติยานทูรอฟสกี้คริสติยานทางซ้ายมีบรูโน่ครับท่านผู้ชมบรูโน่ยึกยักแล้วปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหเฉียวสามเหลี่ยมออกหลังไปแล้วครับว่าบรูโน่วันนี้พยายามเต็มที่เลยนะครับ ยังไม่ได้ครับเชียงใหม่จังหวะสุดท้าย แก้เกมอีกครั้งครับเอาเจ้าฝุ่นณัฐพันธ์พลับเกลี้ยงนะครับลงมาแทนยังดิ และจังหวะนี้ครับอดิศักดิ์ศรีกำปังแปเน้นๆเลยมาหลุดกรอบออกหลังไปแล้วครับ เปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลังนะครับอดิศักดิ์ศรีกำปัง ลูกนี้แนวรับเชียงใหม่ไปชะงักกันหมดนะฮะเป็นด้านของฟรานซิโกโซเลสดึงจังหวะคนที่จะไหลมาแล้วเป็นเดียโก้ลิมาแทงนี่เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเชียงใหม่เจ็บปวดเลยละครับมาโดนจนได้นะครับพอทำเขาไม่ได้แล้วโดนลงโทษเลย ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเดียโก้ลิมานั่นเองนะครับ นี่ฮะฟรานซิสโกโซเลสตัวสำรองที่ลงมา ลากหลบมาก่อนที่จะไหลลูกนี้ดูฮะหลุดหมดเลยครับเฉลิมเกียรติเจอแบบนี้ไม่ไหวนะยิงจ่อๆเลยครับ หนึ่งศูนย์ครับสงขลายูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อน โอ้แล้วมาได้ในช่วงท้ายเกมซะด้วยเชียงใหม่ตอนนี้งานเข้าซะแล้วครับ เนี่ยแฟนบอลของทีมเยือนก็ตามมาเชียร์เหมือนกัน บูโน่ใส่ความสามารถเฉพาะตัวลากเข้ามานะครับหาจังหวะคนที่จะกดลูกนี้แต่ว่าโดนเซฟไว้อีกนะครับโอ้โหนิพนธ์นินจันทร์นะวันนี้ช่วยชีวิตสงขลาได้หลายครั้ง ท้ายเกมเชียงใหม่บุกแหลกครับพิสยานยิงข้ามคานไปอีก วันนี้โอกาสหลายครั้งเลยครับเชียงใหม่แต่ยิงนกตกปลาไปหมดนะครับยังไงก็ไม่เข้าสักที โยนมาใหม่ครับมงลูกนี้ดูฮะหลุดเสาออกหลังไปอีกครับมงกระเด้งลงพื้นแล้วนะฮะไม่ได้ครับคริสเตียนฮิรอฟสกี้ บูโน่ โดนสกัดนะครับลูกนี้ มาใหม่แล้วครับไหลมาทางขวาอ้าวแล้วครับพิรวิทย์หยอดเข้ามาอนุพันธ์มงโด่งข้ามคานไปอีกครับโอ้โห ท้ายเกมนี่มีโอกาสเพียบเลยแล้วครับเจ้าบ้าน อีกครั้งนึงครับโยนเข้ามา โอกาสสุดท้ายของเชียงใหม่แล้วครับเวลิตันบรูโน่ บรูโน่เปิดเข้าไปมงลูกนี้แย่ไม่ถึงครับโอ้โหคริสเตียนบลอสกี้เราหมดเวลาการแข่งขันครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ เอฟ ซี พลิกพ่ายวัวชนแดนใต้สงขลาไปอย่างเหนือความคาดหมายครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งโอกาสเพียบแต่ทำไม่ได้ครับ
ก็นะก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับสงขลาด้วยนะฮะวันนี้เขามาด้วยความมุ่งมั่นนะฮะ แล้วก็เราไม่ต้องแก้ตัวนะฮะรับผลพ่ายแพ้อยู่แล้วนะฮะผมรับผิดชอบอยู่แล้ว เหตุผลต่างๆนะฮะ คุณเป็นนักกีฬาหรือหรือลงไปทำหน้าที่เนี่ยมันมันก็ต้องนะบอกว่าล้าไม่ได้นะฮะมันต้องมันต้องเต็มที่แล้วเล่นในบ้านด้วยนะยอมรับในความพ่ายแพ้ครับ ก็บอกแล้วนะฮะถ้าทำเขาไม่ได้นะก็โต้กลับลูกเดียวนะนี่คือฟุตบอล นะฮะผมบอกกระตุ้นตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเห็นเกมตั้งแต่ชัยนาทแล้วชัยนาทยิงไม่เข้าเลยอะไรเงี้ยนะฮะเราก็เหมือนกัน นะฮะแต่ว่าเราทำไม่ได้นะฮะเขาทำได้ลูกหนึ่งเขาสามแต้มนะฮะ มันก็ฟุตบอลนะครับ ครับก็รู้ทุกคนเสียใจนะครับเพราะผมทำมาตรฐานไว้สูงแล้วมา ลงต่ำที่ศูนย์เลย นะฮะก็เข้าใจทุกคนนะครับ ก็ก็ต้องสู้ต่อไปนะฮะเพราะเกมยังไม่หมดอีกนะครับ ขอบคุณครับ